วันนี้แหละจะเป็นเซียนในการควักไส้ปลาทู วันนี้ละให้ดูหน้าตานะ กลิ่นอย่างดีดูครับ ไม่อร่อยพี่ ไม่อร่อยจริง สวัสดีครับเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดอ่าตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านแหลมจังหวัด
สมุทรสงครามน้ำเลืองเมืองคนกล้า
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาวัตถุดิบขึ้นชื่อของจังหวัด
สมุทรสงครามน้ำเลืองเมืองคนกล้า
อ่าตอนนี้รถไฟมาแล้วเหรอ เฮ้ย ทุกคนรถไฟมาแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถไฟแล้วเดี๋ยวมาโฟ้งกันต่อเดี๋ยวอ่ะ ขับรถไฟพี่ เออว่ะขับถอยหลังด้วยว่ะดู เอาเหรอ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนรถไฟแล้วเรากำลังจะนั่งไปที่ตลาดร่มหุบอ่าเรากำลังจะไปตามหาวัตถุดิบชั้นนำของ
สมุทรสงครามน้ำเลืองเมืองคนกล้า
นั่นก็คือปลาทูปลาทูเนี่ยถ้าใครนึกถึงพี่นึกถึงอะไรแม่กลองปลาทูก็ต้องแม่กลองวันนี้แหละผมจะพาทุกคนไปดูว่าทำไมปลาทูมันต้องแม่กลองเฮ้ยได้ข่าวมีแฟนคลับมารอรับเราด้วยเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าแฟนคลับจะรอเรารับเราเยอะขนาดไหนที่ตลาดตอนนี้ขอตัวนอนกันชั่วโมงหนึ่งอะ วู้ให้นะครับให้นะครับวู้ thank you thank you very much thank you นี่ตรงโน้นตรงโน้นดูดิดูคนเยอะมาก
อันนี้คือเขารอเราอยู่
เขารอเราเว้ยแบบว่ามาต้อนรับเราไงเห็นไหม
ฮัลโหล
วู้ฮัลโหล น่ารักต้องบอกว่าพื้นที่มันแคบมากๆอ่ะ ใกล้แบบมันแบบว่าให้ฮัลโหลแบบสัมผัสกันได้เลยว่ามันใกล้กันมากๆคือทุกคนสามารถจับมือกับเราได้เลยอ่ะ โอ้โห
คือเราขโมยของเขาได้เลยแล้ว
เออใช่แล้วเราก็ไปกันเลยเฮ้ย ฮัลโหล โห ฮัลโหล ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากครับที่มารับผมวันนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีแม่กลองแล้วคือรถไฟที่เรานั่งมาเขากำลังรอรับคนแล้วก็วิ่งกลับเว้ยตอนนี้ร่มเริ่มหุบแล้วดู นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ทักก่อนทักก่อนวู้ฮู้ แต่จริงอะตรงเนี้ยยังไม่ชิดเท่ากับข้างในนะข้างในเนี่ยแม่งแบบว่าตัวติดเลยแล้วเดี๋ยวดูร่มกันพี่มาไม่แต่เราเข้าไม่ได้หรอเข้าไม่ได้
เขาได้ดิทำไมเขาไม่ได้อ่ะ
เขาต้องกางร่มก่อนไง
นี่ไง
เอาเข้าเลยมาดิ
เดินดิ
ทุกคนแบบเหมือนว่าเป็นแบบระบบอะพอรถไปทุกอย่างออกมากลับมากลับมาแล้วมันแบบว่ามันเร็วมากนะเว้ยคือรถไฟผ่านร้านเสร็จใช่ปะร่มมาเลยร่มมาเลยร่มมาเลยลองดูสังเกตปุ๊บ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 
นี่เรากำลังเดินอยู่บนทางรถไฟ
ใช่ ที่เราเดินบนทางรถไฟจริงๆเลยแล้วดูนะทางรถไฟกับของอะเนี่ยติดกันเลยอะ ติดกันไปเลยอะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดครับ และไอ้ตลาดร่มหุบเนี่ยพี่ก็รู้ไหมว่าเขามีมาตั้งแต่ปีพศสองห้าสองเจ็ด
สองห้าสองเจ็ดกูยังไม่เกิด
ผมด้วยแต่ก่อนเนี่ยมีร้านเปิดแค่ สองสาม ร้านเองพอนานๆเข้าเริ่มขยับขยายใกล้ชิดกับรถไฟมากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็มีน่าจะมีมากกว่าสองร้อยห้าสิบร้านละตรงนี้จะเป็นโซนของแห้งของทะเลส่วนด้านหน้าที่แบบว่านักท่องเที่ยวเยอะๆมันจะเป็นพวกเขาเรียกของฝากซึ่งวัตถุดิบไม่ได้ขายตรงรางนี้มันจะมีข้างหลังอีกเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลแล้วคือที่นี่อย่างที่บอกไปเลยฮะว่าเรามาแม่กลองใช่ไหมเราจะเจออะไรวัตถุดิบอะไรไม่รู้นะแต่ที่สำคัญมันต้องมีไว้คือปลาทูซึ่งเข้ามาไม่ผิดหวังเลยปลาทูเยอะแยะเต็มไปหมดนี่ครับตัวใหญ่มากแบบจัมโบ้จัมโบ้อ่ะสี่ตัวร้อยซึ่งเมนูที่เราจะทำในวันนี้มันต้องใช้ปลาทูสดใช่ป่ะมันจะต่างกับปลาทูที่ขายเป็นกล่องก็คือปลาทูขายเป็นกล่องอ่ะมันจะเป็นปลาทูที่นึ่งมาแล้วนี่ตอนนี้เราถึงแล้วร้านปลาทูสดของเราเป็นปลาทูนี่ปลาทูโป๊ะแม่กลองอ่ะคือแต่ก่อนเนี่ย
สมุทรสงคราม
เขาจะเป็นถิ่นที่แบบมีน้ำน้ำเยอะใช่ไหมเขาจะทำโป๊ขึ้นมาเอาไว้จับปลาทูเว้ยทำให้ปลาทูที่เนี่ยมันกินพวกอะไรมีแพลงก์ตอนสูงแล้วเนื้อมันจะมันไม่เหมือนที่อื่น
ก็เลยเป็นที่มาของปลาทูไหม
ปลาทูโป๊ะใช่แต่ที่ภาคอื่นก็มีนะอย่างภาคใต้อย่างเงี้ยเขาจะมีชื่อเรียกอะไรว่าปลาทูเตี้ยผมว่าหลายๆคนอ่ะคงไม่เคยเห็นตอนที่แม่งคอไม่หักเว้ย
เออ เออ
<laughs> แล้วแบบอาจจะ
แปลกใหม่มาก
อาจจะมองข้ามมันว่าเฮ้ยนี่แม่งเป็นปลาทูหรือเปล่ามันคือปลาทู
มันคือปลาทูนะฮะ
ใช่แต่แต่ถ้าหยิบมาอย่างนี้อันนี้ปลาอะไรครับพี่
ปลาวัน
ปลาวันเออ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยปลาทู โอเคได้นิดหน่อยโลนึงนี่ประมาณกี่ตัวเนี่ย สิบตัวร้อยสี่สิบได้สิบตัวนะฮะ ตกตัวละสิบสี่บาทใครที่กำลังซื้อปลาทูกรุงเทพชะงักเลยนะ จังหวะนี้เจอราคานี้เข้าไปพี่ครับเอาอันนี้โลหนึ่งเลยดีกว่าเราจะให้พี่บ็อกบาร์หยิบให้เราก่อน
ระหว่างเรารอปลาทูเราไปคุยกับแม่ค้าเลยไหม
นี่ไงเดี๋ยวผมจะให้เขาควักไส้ดูด้วยทุกคนไม่รู้ว่าเวลาซื้อปลาทูอ่ะมันต้องควักไส้เว้ย
อ๋อคือมันต้องควักไส้ก่อน
เออแล้วปลาทูมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสัตว์เปราะบาง โลหกขีดนะครับได้ฮะ สิบห้าตัวโอเคผมไปฝั่งนู้นเลยนะครับนี่ควักไส้ฝั่งนี้ใช่ไหมสวัสดีครับให้พี่ควักไส้ให้หน่อยเหลือให้ผมสองตัวนะผมจะไปโชว์ อ่าผมจะไปโชว์ควักให้คนดูดูว่าเทคนิคเป็นไง
อ๋อคือให้พี่เขาควักให้ดูสิบสามตัว
ควักให้ดูก่อน
แล้วควักสองตัว
<laughs> เออควักเองสองตัวมันยากอุ้ยอันนี้พี่เสร็จแล้วเหรอ ขอแบบภาพช้าได้ไหม แล้วเนื้อไม่เสียเลยอะที่พี่เขาทำมาอันนี้มีเทคนิคยังไงบ้างอะฮะคือผมต้องฉีกอะไรออกก่อนยังไงไหม
ไม่ต้องออกนะก็ฟักได้แค่นั้นแหละลองดูลองดู
เออเอาไปเอาทั้งตัวหนึ่ง
มึงพูดให้กูต้องเลอะไง
ขอขอยืมถุงมือพี่เขาไหม
ไม่เป็นไร ถุงพลาสติกได้ไหมพี่ดึงอะไรมันอะ
ดึงอย่างเงี้ย
ไหนหัวขาดนะ
เออ
วันนี้แหละจะเป็นเซียนในการควักไส้ปลาทู วันนี้ละ อ้าว ใช่ไหม
เออค่อยล้างเอา
ผมหงุดหงิดแล้วได้ อือ
ไส้แตก
แตกยัน
แตกแล้ว
อันนี้
อ่ะอีกตัวเหลืออีกตัวเอาไหมอีกตัว
ตัวนี่
อ่ะมา
เออ
แล้วก็ซื้อเพิ่ม <coughs> ค่อยซื้อเพิ่ม
เออ มึงทำขาดอีกแล้วอ่ะ
ทำไมพี่เขาไม่ขาดวะแต่นี่นี่
เอ้ยเออเออเออ
เออเออ
เออ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้คือสำเร็จแล้ว
ไม่มีแล้ว
โคตรสุด
เออ
โอ้โหภูมิใจอ่ะถ้าเป็นแบบที่เขานึ่งมาแล้วที่เขาหักคอเขาเขาดึงไส้ออกไหม
ออกไปสิออก
เอาดึงเหมือนกันเหรอฮะ
ใช่นี่ไงร้านเนี้ย
เออ
อ๋อ
เออ
อันนี้คือดึงมาแล้วอ่าหมดเนี่ย
คือถ้าถ้าไม่ดึงไส้ออกมันจะขมเหรอครับ
ไม่ได้หรอก
อ๋อครับผม
ก็โขม
อ๋อนี่เพิ่งรู้เลยนะว่าต้องดึงไส้มันเป็นครั้งแรกเลย เพราะว่าธรรมดากินก็มาสภาพแบบคอหักแล้วจริงๆหน้าตรงๆก็ไม่ค่อยได้เห็นยายครับทำไมปลาทูมันต้องหน้างอถ้าหน้างอเวลาว่ายน้ำมันจะว่ายอย่างนี้ป่ะยาย
ใช่ใช่
มันไม่ไหวยังไงหรอก
ลดให้ยี่สิบ
<laughs>
หน้างอเดี๋ยวมันก็สู้น้ำอยู่ได้ยังไงล่ะมันจะไหวได้ยังไงอะ
อ๋อ เอ้าหน้าอย่างนี้ไม่ต้องว่ายอย่างนี้
หาเรื่องโดนด่าตลอด
<laughs> พี่ทำไมมันต้องอย่างเงี้ย
เราต้องหักคอลงเข่ง ไม่อย่างนั้นมันไม่สวย
คือแค่ลงแข่งเลย
ใช่
คือที่ต้องหักคอมันแค่นั้นเลยเหรอพี่
ค่ะ
เอ้าแล้วถ้าใส่กล่องอย่างเงี้ย
ก็คือเอาในเข่งมาใส่กล่องเนี้ยแหละผมเคยวางเข่งเนี้ยลูกค้าไม่เลือก เขาชอบเลือกอย่างนี้ดีกว่ามันมองง่ายร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหักให้ดูได้นะ
อ๋อ มองง่ายกว่า เฮ้ยหักได้ด้วยเหรอฮะ
ก็หักลงเข่งได้
เนี่ยเอาแม่จะหักให้
อ๋อ
อ๋อคือมันไม่ได้จำเป็นต้องนึ่งเหรอสดก็หักได้เหรอ
ดู
ไม่ก่อนก่อนนึ่งต้องเป็นอย่างนั้นมา
ก็ต้องนึ่งก็ต้องเอาสดๆนี้แหละหัก
อ๋อคือคือหักก่อนแล้วค่อยมา
คือหักก่อน
ก่อนแล้วค่อยนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวเอาสองตัวเอายี่สิบบาทค่าจ้างสาธิต
เอาได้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 ป่ะ
เออ อ๋อนี่ก็แค่งอลงไปเลย
ก็ใช่อ่ะสิถ้าเธอไม่งอมันก็วางลงไปไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเนี่ยเอาไปทั้งเข่งอย่างนี้ไหม
ประมาณเนี้ยแล้วพอนั่นก็เอาไปนึ่ง
แล้วคือถ้าเป็นนึ่งนี่มันเก็บได้นานไหมพี่
ใช่ การนึ่งคือการถนอมอาหาร ถ้าอยู่ตู้เย็นนะ อยู่ตู้ล่างได้เป็นอาทิตย์ใส่ฟิตอยู่ได้เป็นเดือน ไม่มีปัญหา
โอ้โห โหแสดงว่าไม่น่าการนึ่งอ่ะมันเลยมีคนขายที่แบบนึ่งเยอะกว่าในกรุงเทพก็จะเจอแต่แบบนึ่งไม่เจอสดเลย
ใช่ไม่เจอสดเลย
แทบไม่เจอสดเลยดีกว่าได้ความรู้มากจ้ะนี่น่ารักมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับยายขอบคุณครับ
ครับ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 
แวะแค่ร้านเดียวทั้งสามร้านรวมพลังในการสอนเรา
เออนะมันมีแต่คนเอ็นดูนะ
เออ เออน่ารักเนาะที่นี่สนุกอ่ะนี่เดินมาไม่นานเจออีกแล้วครับปลาทู
ถูก
อยากจะบอกว่า
ถูก
ปลาทูที่นี่เยอะมากแล้วก็คัดสรรแถมถ้าใครไม่มีความรู้อะไรเนี่ยมาถามได้เลยนะน่ารักมาก
ใจใจดีนะใจดีมาก
ใจดีใจดีหุยกุ้งเบ้งอยู่เบ้งอยู่ นี่เทียบเท่ากับเทปแรกเราเลยนะเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เออ
อย่าลืมไปดูนะฮะเทปแรกที่ตลาดนาทองเจริญปริ้ง เราได้วัตถุดิบหลักใช่ไหมมันเหลือเครื่องปรุงแล้วก็พวกผักเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันด้านใน เรามาเลือกผักกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะทำปลาทูซาเตี๊ยะรู้จักซาเตี๊ยะพี่
เคยได้ยินอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำ
เออ จริงๆผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแหละผมเพิ่งรู้จักเมื่อวาน <laughs> พูดกันตรงๆฮะ
แล้วมันต้องใช้อะไรบ้างมันต้องใช้อะไรบ้าง
รากผักชีก่อนเลยครับ
แค่นี้ก็น่าจะพอนะ
ก็ได้ครับแล้วก็กระเทียม
พี่ไม่ได้ขายเดี๋ยวน้องฝั่งนู้นนะ
เรามาซื้อขิงกันต่อนะฮะ
เหลืองไม่เค็ม
<coughs> แก่จริง
แม่ค้าก็แก่จริง
ใจเย็น ไม่มีใครแก่ครับถ้าใจเรายังซิ่งอยู่
ใช่
<laughs> เหมือนหลายรายการเราที่นี่เขามีอ้อยขายไหมฮะ
ต้องทางทางรถไฟ
ทางรถไฟมีแน่นอน
ใช่ปลายรางสุดเลยอ่ะ
โอเค ขายดีๆนะครับ
ค่ะ
เอ่อเอาหอมแดงครับแล้วก็กระเทียม
เอามาทำอะไรกิน
ซาเตียฮะ
โอ้ย ยอด
อ้าว <laughs> ขยับไปอีกสามบล็อกครับเราจะเจอร้านวัตถุดิบร้านต่อไปของเราเอาเนี่ยเป็นกรัมได้ไหมฮะ
ตำก็เป็น
อ่ะยี่สิบ
อ่ะ
อ๋อนะ
สบายสบาย
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยคนถ่ายรูปแหละ
ใช่ต้องสวยหน่อยอุ้ยยายสวยมาก
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
ยายแก่แล้วนะคะ
ไม่มีคำว่าแก่ครับแต่ใจซิ่ง
จริงถ้าใจเราซิ่งอยู่ <laughs> คำนี้เลยโอเคขอบคุณครับคืออยากจะบอกว่าที่เนี่ยเขามีการแนะนำที่น่ารักมากร้านนี้ไม่มีร้านนู้นมีนะคือแบบไม่มีกักกันเลยเว้ยเหมือนเป็นแบบว่าสายแลนกันอะแล้วจะขายของไม่ค่อยทำกันนะใบเตยขายยังไงครับ อ่ะอันนี้กำหนึ่งครับ
กำเดียวพอฮะ
อุ้ยพอพี่
จะทำอะไรล่ะ
ไปทำซาเตียครับใช้เยอะไหม
ใส่เยอะมันก็หอมอะนะ
อันนี้อีกไกลไหมฮะสุดสุดตลาดไกลเหรอฮะ
อ๋อนี่คือครึ่งทางเอง
เดินได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อไม่มีเบื่อ
คือเดินจบนี่เป็นพี่ตูนเลยนะ
อ่าใช่พี่กับพี่ตูนมา
<laughs> เขาบอกว่านี่ที่เราเดินมาแม่งครึ่งทางเลยเว้ย
ครึ่งทางแล้วแล้วอ้อยอยู่ไหนนะ
<laughs> สุดทางโอ้โหเชื่อเลย ไหนมันมาแล้วก็ต้องเดินอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ใช่ไหม
ใช่
อ้อยใช่ไหมฮะ
เอามึงเห็นเป็นไรอ่ะ
มันต้องแบบว่ามีการบิ้วเนี่ยมึงเป็นรายการมึงต้องบิ้วก่อนว่าเฮ้ยเราเจอเออ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวผมเอาอ้อยก่อน
เอาเอาอ้อยก่อนใช่ไหม
อืม อุ้ยขายมึงนะ ขายยังไงครับ
สิบบาทค่ะ
เอาท่อนหนึ่ง อ๋อถือแบบอย่างนี้เลยนะแบบว่าเผื่อผมมีเรื่องไง ตอนนี้ผมก็เดินตลาดร่มหุบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปก็คือไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวดูนะว่าแถวย่านเนี้ยมันมีอะไรอร่อยอร่อยบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูไป ครับตอนนี้ผมก็ถึงร้านก๋องเมงจั่นแล้วนะคือร้านขายบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงที่เด็ดสุดๆในย่านร่มหุบสวัสดีครับเอาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
แห้งนะครับ
เอาเป็นน้ำขลุกขลิกแล้วกันฮะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับเขาบอกหมูแดงที่เนี่ยมันฉ่ำและเกี๊ยวเนี่ยไส้แบบแน่นๆเลยเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
มาสองตัว ว่ายตามเรือลำใหญ่ เจ้าโลมารีบไป แสนสุขใจอยู่ในทะเล
ทุกคนครับตอนนี้บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงก็อยู่หน้าเราแล้วหมูแดงมันไม่แห้งนะมันดูฉ่ำๆอ่ะดูหนังมันดิอยากให้ดูเกี๊ยวด้วยมันดูแบบว่าปั้นมาอย่างดีแล้วเนื้อมันแน่นๆ
ก็เหมือนมันเส้นทำเอง
ผมว่าจัวมันเส้นมันกลมๆเนี่ยแล้วมันรูดปรืดรูดปรืดเหนียวนุ่มโคตรเฉียบหมูแดงบ้างหมูแดง โคตรนุ่มดีอ่ะเมื่อกี้อ่ะหมูแดงมันฉ่ำๆเลยนะพอกัดเข้าไปอ่ะมันเหมือนมีไม่รู้ว่าเขาหมักน้ำผึ้งหรือเปล่านะแต่มันมีรสชาติออกหวานๆหน่อยๆไม่ต้องปรุงนะบอกเลยว่ารสชาตินี่แบบคุณภาพห้าดาวต่อไปครับเกี๊ยว เทียบจานนี้โคตรคุ้มค่าที่ผมชอบที่สุดอะคงเป็นเส้นจริงๆเว้ยคือให้ number one เลยตั้งแต่เส้นที่กินบะหมี่มานะ ทุกคนต้องมาลองครับร้านกล่องเม่งจันราคาอันนี้สี่สิบบาทพิเศษห้าสิบอยู่ใกล้ๆกับตลาดร่มหุบเลยครับตอนนี้ผมขอตัวไปกินอันนี้ก่อนและเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกับร้านของฝากร้านต่อไปก่อนกลับกัน ที่ผมบอกว่าจะพาไปร้านของฝากก่อนกลับบ้านนั่นก็คือร้านน้อยเบเกอรี่ร้านนี้จริงๆแล้วอยากบอกว่าทั้งผมและก็พลอยหรือเฟิร์นเนี่ยกินกันบ่อยมากทั้ง Starvingtime กินกันบ่อยมากสั่งไปกินแต่ไม่ได้มาที่ร้านกันวันนี้จะพามาที่ร้านเลยซึ่งอยู่กับใกล้ตลาดร่มหุบมากร้านจะเป็นร้านขายเบเกอรี่แบบว่าทั่วไปมีเค้กอะไรอย่างนี้แต่ที่พิเศษสุดๆคือเค้กนมสดฝอยทองลาวาผมจะจัด safe ๆที่ผมชอบกินก็คือฝอยทองไส้มะพร้าวปอนด์ใหญ่ขายราคาเท่าไหร่ครับ แล้วครึ่งปอนด์ ที่นี่ฝอยทองดีมาก อ่า เขาให้ดมได้ มันไม่ค่อยหอมเลยพี่ผมว่า
ก็มึงโดนมือตัวเอง เกลียดจริงๆ
<laughs> คือกลิ่นมันหอมแบบใบเตยแบบนุ่มๆ มีมะลิหน่อยๆอ่ะสำหรับใครที่มาตลาดร่มหุบจะลืมแวะร้านน้อยเบเกอรี่กันด้วย ตอนนี้เราก็สิ้นสุดการเดินทางของเราบนตลาดร่มหุบกันแล้ว มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนี่สองมือแทบจะถือไม่ไม่พอใครที่อยู่กรุงเทพลองมาดูลองชวนเพื่อนชวนแฟน เดินทางมาไม่ยากครับ แค่นั่งรถไฟแล้วต่อเรือแล้วก็นั่งรถไฟอีกรอบ
อ่า
ถึง
สบายสบาย
ได้ความ adventure หน่อยๆแต่พอคุณมาถึงแล้วคุณจะบอกว่ามันคุ้มค่าเว้ย
มัน Amazing เว้ย
มัน Amazing มากๆเพราะว่าแทบจะเป็นตลาดแห่งเดียวในไทยที่มีแบบนี้เจอกันต่อที่สตูครับไปทำเมนูปลาทูซาเตี๊ยะไปแล้วเดี๋ยวนั่งรถไฟก่อน อย่างที่สัญญาณไว้เมื่อต้นคลิปว่าผมจะสอนทุกคนทำปลาทูซาเตี๊ยะหรือในชื่อที่ทุกคนคุ้นเคยก็ปลาทูต้มเค็มใช่ไหมฮะก่อนจะทำอ่ะเวลาเราซื้อปลาทูมาใช่ไหมหลายคนจะไม่รู้ว่ายิ่งเป็นคนกรุงเทพจะไม่รู้เลยปลาทูมันต้องควักไส้เว้ยวันนี้ก็เลยจะมาสาธิตการควักไส้ให้ดูมันแค่นี่แงะเหงือกมันขึ้นมันจะมีตรงนี้อยู่เว้ยแล้วเราก็กดมันเข้าไป
ออกอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ดึงมันออกมา ได้แน่นอนผมบอกเลยนี่
สวยงามขั้นตอนแรกเราจะทำน้ำซาเตี๊ยะกันก่อนวัตถุดิบในการทำน้ำซาเตี๊ยะก็จะมีน้ำมันสามเกลอสามเกลอคืออะไรกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีตามรวมกันครับแล้วก็ซีอิ๊วดำขิงแก่ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บหอมแดง อ้อย ใบเตยเป็นส่วนผสมเดียวกันครับยิ่งใส่เยอะกลิ่นก็ยิ่งหอมใส่น้ำมันพืชลงไปจากนั้นเราเอาสามเกลอลงไปผัดให้มันหอมน้ำปลาใส่ลงไปเลย ตามด้วยนี่ครับน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บซัดไปต่อไปครับซีอิ๊วดำใส่น้ำเปล่าลงไปครับขั้นตอนต่อไป กระเทียมใส่ไปทั้งลูกเลยนะขิง หอมแดง เรียงปลาทูกันเราจะเรียงใบเตยลงไปก่อน พอเรียงเสร็จเราก็เอาอ้อยเรียงเป็นแบบเป็นแพร อ่ะต่อไปปลาทูมาดูกันครับอันนี้อยากจะขิงก่อนว่าเนื้อเนียนมากนะให้ดู ดูความสด อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะทำเก้าตัวเราก็เรียงปลาทูไปอย่างนี้เลยนะเรียงตามความชอบเรา พอเราได้มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็จะเอาน้ำที่เราทำเมื่อกี้ใส่ลงไปจากนั้นเราก็จะเอาไปต้มครับขั้นตอนการต้มก็คือเราจะใช้ไฟอ่อนนะฮะเราจะต้มประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง สี่ถึงหก ชั่วโมงแล้วพักแล้วก็ปล่อยทิ้งข้ามวันเพื่อให้น้ำมันซึมเข้าเนื้อปลาทูแล้วก็ต้มอีกประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอีกรอบหนึ่งที่เราไม่ควรทำก็คือไม่ควรคนมันเพราะถ้าคนมันเนื้อมันจะแตกเพราะปลาทูเปราะบาง ต้มมันมาประมาณสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวให้ไปดูหน้าตาของมันก่อนอ้าวอุ้ย
โอ้
พอเราได้อย่างนี้แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตุ๋นกันต่อนิดนึงเจอกันพรุ่งนี้ครับ
กลับไปนอนครับ
กลับไปนอนกันนะครับ
ท้องฟ้าด้วยฮะ
The next morning.
สวัสดีครับกับเช้าวันใหม่อ่ะ
อ่านี่เช้าแล้วนะเดี๋ยวดูท้องฟ้ากันเมื่อวานเรา
วัน นะเป็นเมนูข้ามวันของเราเมนูแรกเรามาดูกันว่าซาเตี๊ยะมันหน้าตาเป็นยังไงนะทุกคนให้ดูหน้าตานะ กลิ่นอย่างดีคือซาเตี๊ยะเนี่ยถ้าเราเรียงมันดีๆหรือต้มดีๆใช่ป่ะหน้าตามันจะสมบูรณ์มากเว้ยแล้วมันจะกินได้ทั้งตัวเลยนะขั้นตอนต่อไปเราจะตักมาใส่จาน คือบอกไว้เลยว่าประทับใจมากเว้ยนี่เป็นการทำซาเตี๊ยะครั้งแรกของผมเลยงั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ลองกินให้ทุกคนดูเลยดูครับ อร่อยครับพี่ เฮ้ยอร่อยจริงหอมครับอย่างแรกเลยและนุ่มหวานมันกำลังดีผมบอกเลยว่าเนี่ยคู่แข่งซาบะในห้างเลยโคตรอร่อยเราไปดูของหวานไหมของหวานที่ผมได้ซื้อมาฝากทุกคนนั่นก็คือเค้กลาวามะพร้าวฝอยทอง รู้สึกถึงความนุ่ม มาดูฮะ มันแน่นมากครับทุกคนที่สำคัญของเค้กเนี่ย เขาจะมีเนื้อมะพร้าวเป็นแบบเป็นชิ้นเลยอ่ะมันดีมากเว้ยสำหรับคลิปนี้ของเราไปตลาดร่มหุบลองไปดูครับปลาทูดีและถูกมากเว้ยถ้าใครผ่านไปอย่าลืมแวะร้านที่ผมไปน่ารักให้ข้อมูลดี
สั่งฟักไส้ด้วย
เป็นอะไรที่หาแบบหาไม่ได้ตามหนังสือและสำหรับเทปหน้าเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็ขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนที่นี่ปลาทูอร่อยไหม
อร่อยครับ
รู้ได้ไง
ก็ผมเคยกินครับ
อ่าปลาทูต้องที่ไหนตอบหน่อยปลาทูต้องที่ไหน
แม่กลองครับ
ถูกต้องชื่ออะไรเนี่ย
แล้วตะกิดครับ
อนาคตของชาติจริง สุดยอดเจอกันครับนักธุรกิจ <laughs>